สถานการณ์ของสปป.ลาวกำลังเผชิญหนี้สาธารณะในระดับวิกฤต เมื่อมองไปที่หนี้เงินกู้ของประเทศที่สูงถึง 122% ของ GDP ตอนนี้สปป.ลาวเป็นประเทศที่มีหนี้สาธารณะสูงเป็นอันดับที่ 9 ของโลก ตามข้อมูลของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ในจำนวนกองหนี้ทั้งหมดครับมากกว่าครึ่งมีจีนเป็นเจ้าหนี้ เรื่องนี้พูดกันมานานแล้วครับว่าลาวกำลังติดตาม เรื่องนี้ได้พูดกันมานานแล้วครับว่าลาวกำลังติดกับดักหนี้ทางการทูตจากจีนหรือไม่ หลังจากที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนโครงการก่อสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่หลายโครงการในประเทศ เรามาสำรวจดูกันครับกับเรื่องนี้สปป.ลาวกู้ยืมเงินจากรัฐบาลจีนมากเกินไปหรือไม่ โครงการก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในลาวได้รับทุนสนับสนุนจากจีน คือโครงการรถไฟเชื่อมต่อนครคุนหมิง ทางตอนใต้ของจีนกับนครหลวงเวียงจันทร์ของลาว มูลค่าโครงการ 5.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งโครงการนี้เป็นหนึ่งในอภิมหาโปรเจกต์ยักษ์ของจีน 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ Belt and Road ที่เปิดตัวเมื่อปี 2565 เป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อเส้นทางการค้าระหว่างเอเชีย ยุโรป และแอฟริกาเข้าด้วยกัน โครงการนี้เป็นแผนการลงทุนระยะยาวของจีนที่เสนอตัวเป็นนายทุนให้เงินกู้แก่ประเทศต่างๆ เพื่อใช้ในการก่อสร้างในประเทศนั้นๆ สปป.ลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่กู้ยืมเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากจีน เพื่อใช้เป็นทุนสำหรับทางรถไฟ ทางหลวง เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ โดยจีนลงทุนการเงิน 70% ของมูลค่าโครงการ ส่วนที่เหลือลาวรับผิดชอบ ซึ่งระหว่างกระบวนการก่อสร้างเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของลาวก็ร่อยหลอลงไปด้วย เพราะได้แบ่งไปจ่ายหนี้ที่ติดค้างกับจีนไว้ ขณะที่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกยังซ้ำเติมทำให้ลาวต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อ ราคาอาหารและพลังงานที่สูงพุ่งขึ้น รวมทั้งค่าเงินกีบของลาวอ่อนค่าที่สุดในรอบ 20 ปี สภาพตอนนี้ครับจึงทำให้สปป.ลาวกำลังเผชิญวิกฤตหนี้ครั้งใหญ่ด้วยมูลค่าก้อนหนี้ราว 1.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และน่าห่วงว่ากำลังเป็นหนี้ที่ไม่สามารถจ่ายได้ นักวิเคราะห์ในต่างประเทศห่วงวิกฤตหนี้ลาวว่าอาจจะใหญ่เกินกว่าที่ใครคิดไว้ และเสี่ยงเผชิญภาวะเศรษฐกิจล่มสลาย สิ่งที่ต้องรีบก็คือลาวต้องเร่งทำข้อตกลงลดหนี้สินอย่างจริงจังกับจีน เพื่อที่จะสามารถชำระหนี้ในระยะยาวได้มากขึ้น นอกจากเงินที่จมอยู่ในโครงการรถไฟฟ้าลาวจีนแล้ว หากย้อนไปดูปัญหาหนี้สาธารณะของลาวนั้น ก็ทยอยสะสมมาก่อนหน้านี้ จากการที่ลาวสร้างเขื่อนหลายสิบแห่ง โดยได้รับทุนสนับสนุนจากต่างประเทศ ตามวิสัยทัศน์ที่ลาวจัดวางสถานะตัวเอง เพื่อมุ่งหน้าสู่แบตเตอรี่แห่งอาเซียนและเอเชีย ส่งออกพลังงานไฟฟ้าไปขายต่างประเทศในภูมิภาค แต่ต่อมาครับ บริษัทผลิตไฟฟ้าของรัฐมีหนี้ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อขาดเงินทุน ลาวจึงให้สัมปทาน 25 ปี กับบริษัทที่มีสัดส่วนชาวจีนถือหุ้นจำนวนมาก เพื่อจัดโครงการโครงข่ายไฟฟ้าส่วนใหญ่ในประเทศ รวมถึงการควบคุมการส่งออกด้วย สถานการณ์วิกฤตหนี้ของลาวที่อาจจะบานปลายจนผู้คนในประเทศรู้สึกสิ้นหวัง สะท้อนผ่านรายงานของ BBC ที่ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจและพูดคุยกับประชาชนในลาว ที่มองว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขารู้สึกไม่มั่นคง ผู้คนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ตั้งคำถามและไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล ตลอดจนเกิดข้อวิจารณ์ถึงอำนาจอิทธิพลของจีนในลาว รายงานชิ้นนี้ระบุครับว่าคนรุ่นใหม่ในลาวกำลังรู้สึกสิ้นหวัง โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z หรือ Generation Z เริ่มไม่เห็นอนาคตตัวเองในประเทศบ้านเกิด และคิดที่จะหาทางโยกย้ายไปใช้ชีวิตทำงานในต่างแดนเพิ่มขึ้น ส่วนกลุ่มคนสูงวัยก็ใช้ชีวิตแบบหาเลี้ยงชีพให้รอดไปแต่ละวัน ความรู้สึกท้อแท้ในหมู่คนรุ่นใหม่ของลาวควรต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก today.line ธุรกิจและเศรษฐกิจ